ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นเหรียญพิมพ์พระแก้วมรกตนะครับ เหรียญพิมพ์พระแก้วมรกต จัดสร้างขึ้นมาโดยธนาคารศรีนครนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกในการครบรอบ 30 ปีของธนาคารศรีนครจำกัด ในปี 2523 นะครับ เหรียญนี้มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2523 นะครับ โดยธนาคารศรีนคร ตามประวัติที่ทราบมาเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ดู่ วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมตตาอธิษฐานจิตด้วยนะครับ หลวงปู่ดู่ วัดสะแกท่านเมตตาอธิษฐานจิตเหรียญรุ่นนี้ให้กับธนาคารศรีนครด้วยนะครับ ในปี 2523 รายละเอียดด้านหลังเหรียญนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญครับ ด้านหน้าฮะ เหรียญนี้มีรอยจารอยู่ครับ ขอบข้างเหรียญฮะ เหรียญพิมพ์พระแก้วมรกต รุ่นอนุสรณ์ครบรอบ 30 ปี ธนาคารศรีนคร จัดสร้างขึ้นมาในปี 2523 โดยมีหลวงปู่ดู่ วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมตตาอธิษฐานจิตให้กับเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่จัดสร้างมาได้สวยครับ รูปแบบเหรียญสวยครับ โอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ